สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีหลังหวยออกครับทุกท่าน เมื่อวานก็ทราบผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปแล้ว รางวัลที่หนึ่งได้แก่ สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด สอง ทุกท่าน สามตัวบน เจ็ด แปด สอง สอง ตัวล่าง หก เจ็ด เจ็ด มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ งวดนี้ สอบผ่านกันไหมครับทุกท่าน มาครับ มาดูข้อมูลที่อาจารย์ให้เข้ากันเนาะไว้เป็นแนวทางตามต่องวดใหม่นะครับ แนวทางแรกก็จะเป็นแนวทางชุดเต็มบนของ แอท ที ดับเบิลยู ซี แนวทางของอาจารย์นั้นมี แปดสอง ตรงๆนะครับ แถมมาด้วย สอง ตัวล่างมี หกเจ็ด ตรงๆเช่นเดียวกัน ตามนี้ครับเข้าบนแถมล่าง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดปลายทางของความฝัน แนวทางของอาจารย์นั้นมี แปดสอง ตรงๆเลยทุกท่านไปบน ส่วนข้อมูลชุด สาม ตัวของอาจารย์นั้นเฉียดไปแต้มเดียวนะครับ สูตรของอาจารย์ได้มาตรงนี้ก็คือ แปดหกสอง ตามนี้ครับ ต่อมาครับแนวทางของอาจารย์ประกอบชุดเต็ม เลขวิ่งของอาจารย์เข้าทั้งสองตัวนะครับ สูตรของอาจารย์ได้ เจ็ด กับ แปด ส่วนเลขชุดของอาจารย์นั้นมี เจ็ด หก ทุกท่านไปล่างไปเป็นตัวกลับ ชุด สาม ตัวของอาจารย์นั้นเฉียดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของหนุ่มเหนือนะครับ หนุ่มเหนือมี สองแปด ทุกท่านไปบนเข้าตัวกลับนะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดบ้านนี้มีรัก แนวทางของอาจารย์เข้าตัวกลับทุกท่าน สูตรของอาจารย์มี สองเจ็ดแปด นะครับ สองเจ็ดแปด หวยออก เจ็ดแปดสอง เนาะ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของคนชอบหวยเป็นข้อมูลบนล่างตรงๆ แนวทางของอาจารย์ไปบนตรงๆกันเลยทุกท่านมี แปดสอง นะครับ แปดสอง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดสันนะครับ เลขเด่นบนล่างของอาจารย์ด้านบนนั้น มาสามตัวกันเลยทีเดียวเชียว มี แปด มี หก แล้วก็มี เจ็ด นะครับ ส่วนเลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางนั้นก็มี สองแปด ทุกท่าน ไปบนเข้าเป็นตัวกลับเนาะ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดพงนะครับเลขเด่นสองตัวของอาจารย์ให้หกกับเจ็ด ก็มาทั้งสองตัว ส่วนเลขชุดที่ติดหกกับเจ็ด ชุดเต็มของอาจารย์นั้น ไม่มีหกเจ็ดนะครับมาเข้าข้อมูลเม็ดเดียวของอาจารย์อยู่ตรงนี้ ตามนี้นะครับเข้าหกเจ็ดตรงๆข้อมูลเม็ดเดียวของอาจารย์ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดแมงปอนะครับแอดแมงปอ กลับมาเข้าต่ออย่างสวยงามนะครับสูตรของอาจารย์นั้น ได้แปดสองเจ็ดทุกท่านเข้าตัวกลับ แล้วก็สองตัวบนล่างของอาจารย์ก็มีสองแปดนะครับ ต่อมาครับใบนี้โครงสร้างสองตัวบนล่างชุดเต็มของแอดคม กลับมาเข้าต่อแล้วทุกท่านหลังจากงวดที่ผ่านมาหลุดงวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่าง ตรงกันเลยทีเดียวเชียวข้างล่างมีหกเจ็ดตรงๆนะครับด้านบน ก็มีแปดสองทุกท่าน ต่อมาครับแนวทางของแอดละเด่นข้อมูลเลขจากตารางข้อมูลบนของอาจารย์เข้าทั้ง เลขเด่นแล้วก็เลขชุดนะครับอาจารย์ให้เด่นเจ็ดกับแปดเลขชุดก็มีสอง แปด เจ็ด มาเป็นตัวกลับ ในส่วนข้อมูลล่างของอาจารย์เลขเด่นนั้นอาจารย์ให้เด่นหกกับเจ็ดแต่ว่าเลขชุด หลุดไปนะครับไม่มีหกเจ็ด ใบนี้จะเป็นข้อมูลล่างของแอดมังกรทะยานฟ้า แนวทางของอาจารย์มีเจ็ดหกนะครับมาเป็นตัวกลับ ตามมาด้วยแนวทางสองตัวล่างตรงๆของแอดพอย เข้าตรงๆเลยทุกท่านมีหกเจ็ดนะครับ ถัดมาก็จะเป็นสูตรเลขกำลังวันของแอดสังคนขี้ตัวแนวทางของอาจารย์มีหกเจ็ดลงไปล่างนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์ก็เดินดีอยู่ทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางสิบเลขสวยของแอดเนนแก้ว สูตรของอาจารย์ได้แปดสองนะครับไปบนตรงๆเลยทุกท่านหวยออกเจ็ดแปดสอง ใบนี้จะเป็นแนวทางชุดเน้นของแอดคมนะครับอีกหนึ่งข้อมูลอีกหนึ่งสูตรของอาจารย์เข้าติดต่อกันมาแล้วงวดนี้จะเป็นงวดที่สามนะครับถ้าผมจำไม่ผิด สูตรของอาจารย์มีแปดสองตรงๆเลยทุกท่านไปบนนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดปูลินรูปแบบนี้ ข้อมูลของอาจารย์มีแปดสองเข้าบนทุกท่านแปดสองเข้าบนเลขชุดสามตัวนั้นผิดไปตัวเดียวนะครับ ในส่วนข้อมูลล่างของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน ข้อมูลนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ แนวทางของอาจารย์เข้าล่างนะครับ เลขเด่นล่างของอาจารย์มีเจ็ดที่เข้า เลขชุดก็มีเจ็ดหกนะครับ เข้าเป็นตัวกลับ ต่อมาก็คู่โต๊ดบนล่างของแอดนางฟ้า แนวทางของอาจารย์มีเจ็ดหกนะครับ ลงไปล่างคู่โต๊ด ก็จะมีเจ็ดแปดทุกท่านไปบนนะครับ เข้าคู่หน้า ต่อมาครับแนวทางของแอดละเด่นก็เข้านะครับ ข้อมูลล่างของอาจารย์ เด่นล่างของอาจารย์ก็มีหกกับเจ็ดเลขชุดก็มีหกกับเจ็ดนะครับ เข้าตรงๆ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดแพนแพนพารวยสูตรสามตัวบน แนวทางของอาจารย์นั้นเข้าชุดสองตัวนะครับ มีแปดสองตรงๆทุกท่าน ส่วนข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์ผิดไปแต้มเดียวครับ ตัวเลขที่อาจารย์ให้มาก็มีหกแปดสองเนาะทุกท่าน หวยออกเจ็ดแปดสองครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดสมใจหกสิบเก้า แนวทางของอาจารย์เข้าล่างนะครับ วิ่งลูดเจ็ดเลขชุดก็มีหกเจ็ดตรงๆ ตามมาด้วยแนวทางของแอดมินโยนะครับ เลขชุดล่างของอาจารย์มีหกเจ็ดนะครับทุกท่านหกเจ็ดที่เข้า ในส่วนข้อมูลบนของอาจารย์เข้าแต่เลขเด่นนะครับมีเจ็ด เลขชุดนั้นหลุดไปเนาะ ใบนี้เป็นแนวทางชุดพิเศษสามตัวบนของแอดกฤษธนกฤษ แนวทางของอาจารย์เข้าตัวกลับทุกท่าน ตัวเลขที่อาจารย์ให้มามีแปดเจ็ดสองนะครับ ต่อมาแนวทางของแอดปรีชาแนวทางของอาจารย์เข้าชุดสองตัวมีแปดสองตรงๆข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์ผิดหลักร้อยไปนะครับ อาจารย์ให้ห้าแปดสองมา ถัดมาครับแนวทางของอิทอาขออภัย แอด ไอ คิว Idea ทุกท่านแนวทางของอาจารย์เข้าชุดสามตัวนะครับตัวเลขที่อาจารย์ให้มาก็มีแปดเจ็ดสองทุกท่าน แปดเจ็ดสองหวยออกเจ็ดแปดสองเนาะมาเป็นตัวกลับเนาะนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดสายฟ้าฟาดแปดเข้านะครับเลขชุดก็มีแปดสองไปบนทุกท่านแอดสายฟ้า เลขชุดสามตัวของอาจารย์ผิดหลักร้อยนะครับหลักร้อยที่อาจารย์ใส่มาให้ก็เลขห้ากับเลขสี่ ต่อมาครับแอดอ้วนโคราชบทล่างเด็กดีพื้นหลังสีขาวชุดนี้ของอาจารย์เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับมีสองแปดกับหกเจ็ด ส่วนข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งครับพื้นสีเหลืองอันนั้นหลุดนะครับ ต่อมาครับสองตัวล่างของแอดดังเม็ดทรายแนวทางของอาจารย์กลับมาเข้าต่อมีหกเจ็ดตรงๆงวดใหม่มาแล้วนะครับตามต่อได้ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางที่อาจารย์ให้เข้าไว้เป็นข้อมูลตามต่องวดหน้า ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ